จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
เบล
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพูทันใด เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่นเวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวายตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลายแล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
โอ้โหไอ้สิวหลับ อมยิ้มเชียว สงสัยฝันดีว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวผมปลุกพี่โอมให้
ไม่ต้องแจ็ค
แม่ผมบอกว่าเอาโทรศัพท์คนอื่นมาดูโดยไม่ได้รับอนุญาตมันเสียมารยาทนะพี่
ไอ้แจ็ค เดี๋ยวก็โดนตืบหรอก เฮ้ยเร็วเนี้ย จ่ายตังค์ให้ทำยัง เฮ้ยเร็วๆอย่าลีลา เยอะ เฮ้ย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  โทรศัพท์ไอ้สิวอะมีแต่รูปเบลเต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมีข้อความด้วยว่าเฮ้ย วันไหนที่ได้เบลเป็นแฟน ฉันคงมีความสุขมากที่สุด
โอ้ย ไอ้สิว ไอ้สิว เฮ้ย
เฮ้ย
ตื่น ตื่นเว้ย
เฮ้ย เอาคืนมานะ เฮ้ยเอาโทรศัพท์เราขึ้นมา
เฮ้ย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 เอาไปเว้ยเฮ้ย
เอาคืนมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไป
เราไม่อยากยุ่งกับพวกนายแล้ว
เอาจะไปไหนล่ะไอ้สิว ไปตามหาน้องเบลเหรอ
แหมหน้าแดงสิวเห่อเลยเหรอ
พวกนายพูดอะไรอ่ะเราไม่เข้าใจ
ไอ้แจ็คบอกพี่โอมเขาเด้
พี่ไทม์กับพี่บอสเอาโทรศัพท์พี่มาดูมีแต่รูปพี่เบลครับ
พี่สิวครับ น้องเบลเขาเป็นถึงดาววิทยาลัย พี่สิวจะเอาหน้าสิวๆของพี่ ไปขึ้นอินสตาแกรมกับน้องเบลเขาเหรอครับ
เป็นช่วงที่สิวบังตาหรือครับ ไอ้สิว นายมันก็แค่หมาเห่าเครื่องบินน่ะโธ่เอ้ยไอ้หน้าปลาไหลชนเขื่อนไอ้หน้าข้อศอกหมา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบลกับจอยมาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะพี่สิว
มานี่
ขอบใจนะโอม เห็นน้องปีหนึ่งบอกว่านายฝากของมาให้พวกเรา
เบลเขาชอบเค้กเมื่อวานน่ะ อร่อยดี เพิ่งรู้นะเนี่ยว่านายก็เป็นแฟนคลับเบลด้วย
แฟนคลับอะไรอะจอย พี่สิวน่ะเขาแอบชอบเบลอยู่
วันที่ได้เบลเป็นแฟน เราคงมีความสุขที่สุด ไม่เชื่อก็ดูในโทรศัพท์ไอ้สิวมันดิ
<laughs> จริงเหรออม
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเบลคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เบลไปทั้งใจจะมีเพียงเบลเท่านั้น
จะเลือกสิวแค่คนเดียวอย่าทำให้เสี้ยวเลี้ยวลบได้ไหม
ก็รักเบลจนหมดใจจะมอบให้เบลไปทั้งกายขอเพียงแค่เบลมารักกัน
สิวยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
เราไม่อยากให้นายคิดแบบนั้นกับเรานะ
เพื่อนกันทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอเบล
ก็มันเป็นเรื่องของฉัน คนอื่นยุ่งอะไร
ฉันว่าเธอกลับไปซุกตัวอยู่ที่โรงยิม ไปดมกลิ่นเต่าเหม็นๆของพวกนักกีฬาดีกว่านะ <laughs> เอ๊ะ หรือว่าเธอแอบชอบพี่สิว เห็นเข้าข้างกันดีอะ
พอเถอะพอเถอะ พวกนายเป็นอะไรกัน ชอบเอาปมด้อยของคนอื่นมาล้อ ฮะ ชอบแกล้งคนอื่น ชอบบูลลี่คนอื่น ใครบูลลี่พวกนาย พวกนายชอบกันเหรอ
ใคร ใครมูลี่ใคร ใครมูลี่อะไรที่ไหน ฮะ
บูลลี่มันผ้าม่านพี่ พี่ต้องพูดว่าบูลลี่
เออ รู้แล้ว บูลลี่ อ่อนแอก็แพ้ไป เข้าใจไหมไอ้เตี้ย
ครับ พี่สูง สูงมากเนอะ
พวกเราทุกคนก็เคยเป็นสิว2 ปีที่แล้วพี่ไทม์ก็สิวเต็มหน้าพี่ไทม์ทำไมไม่นึกถึงตอนนั้นพอพี่หายพี่กลับมาว่าโอม
แกล้งคนแบบนี้จะได้ประโยชน์อะไร อย่าคิดว่าเรากลัวพวกนายนะ ทำอะไรเราเรื่องถึงฝ่ายปกครองกับคณะกรรมการนักศึกษาแน่ เราอัดเสียงไว้หมดแล้ว
เราไม่ใช่แจ็คนะที่จะยอมให้พวกนายตลอด พวกนายไปกันได้แล้ว
ดีใจจังโอมที่นายมีเพื่อนดีๆอ่ะ แต่สำหรับเรา นายมีอะไรที่เหมาะกับเราบ้างอ่ะ
เฮ้ย นายอย่าคิดมากนะ ไอ้พวกนั้นมันก็เป็นแบบนี้แหละ ช่างมันเถอะ
สำหรับพวกนายก็ช่างมันได้สิแต่พรุ่งนี้พวกนั้นก็จะเอาเรื่องเราไปเล่าให้ทุกคนฟังเราต้องถูกยำเละทั้งวิไลทุกคนต้องทุเรศในความเป็นไอ้สิวของเราเรามันแย่ทุเรศยังทำตัวทุเรศอีกเรามันแย่ออยก็เป็นนักบาสวิไล และก็เรียนเก่งส่วนนายก็เป็นนักบอลมีชื่อแล้วเราล่ะไอ้สิวแล้วเรื่องเบล เราตายแน่
แล้วนายจะเอายังไงนายยอมทุกอย่างเอาแต่บอกตัวเองว่านายแย่แย่แล้วนายจะดีเมื่อไหร่
ใจเย็นออยใช่ นายมีหลายอย่างที่นายรู้สึกว่าตัวเองยังแย่แต่ใครล่ะที่ช่วยแม่ทำมาหากินเย็นลงนายก็ไปช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยว หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวทั้งที่พ่อนายทิ้งนายไป นายไม่เคยเสียคนติดยาเหมือนเพื่อนหลายๆคนที่มีพร้อมทุกอย่างในชีวิต นายรู้ไหม นายทำให้แม่ภูมิใจมาก พระเจ้ามอบสิ่งดีให้กับเราทุกคน นายต้องมองให้เป็น
เราเข้าใจ แต่นายไม่เข้าใจเรื่องของเรากับเบลหรอก
นายนั่นแหละที่ไม่เข้าใจฟิลกำลังบอกนายว่าในทุกเรื่องนายต้องเห็นค่าของตัวเอง พระเจ้าเห็นนายมีค่านายกำลังให้พวกนั้นประเมินค่าตัวนายแทนที่นายจะประเมินค่าตัวเอง นายลดค่าดูถูกตัวเองแบบนี้มีประโยชน์อะไร ทำไมไม่เข้าใจฮะ
เราไม่เข้าใจแล้วมายุ่งกับเราทำไม
ก็เพราะเรา คือเราทั้งสองคนเป็นห่วงนายไงโอ๊ย
พวกนายไม่ได้เป็นเรา เรื่องเบลเราเสียหน้าแค่ไหน ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ
หยุดนะ อย่าคิดสั้น
ถ้าพวกนายเข้ามา ฉันจะโดดจริงๆด้วย
อะไรวะเรื่องแค่นี้จะฆ่าตัวตายเลยเหรอ
พวกนายจะไปเข้าใจอะไรล่ะ
เฮ้ยหน้านายไม่มีสิว
นายไปทำอะไรมา ทำไมสิวนายหายหมดแล้ว
อ๋อใช่หน้าเราใสวิ่งเลย
หรือว่า ครีมขจัดสิว ตาลิงผายลม ที่นายใช้ นี่เป็นโอกาสที่ดีของเราที่เราจะได้แก้แค้นพวกนั้น
เป็นโอกาสของการแก้แค้นของไอ้สิว ขอโทษ
ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ใช่ไอ้สิวต่อไปแล้ว เราคือโอม
วิ่ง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  เฮ้ย ทำไมเราไม่ทำรีวิวล่ะ ของเขาดี นายใช้เองด้วย เผลอๆถูกใจบริษัท นายอาจจะได้เงินใช้นะ เดี๋ยวเราทำเพจให้
เยี่ยมเลย ฟิลถ่ายวิดีโอแล้วตัดต่อเก่ง เราเขียนสคริปต์ให้
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
หากคุณตกเป็นเหยื่อ สิว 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 ไม่ต้องกลัว ใครก็เรียกผมไอ้สิว ใช้จริงไม่ได้เงินจ้างรีวิว แต่เห็นใจเหยื่อของสิว มั่นใจใช้จริง ยืนยัน ครีมกำจัดสิวตาลิงผายลม เพื่อสั่งหาปลาชิวๆแต่หายากำจัดสิวต้องลิงผายลม นางงามยังหามงกุฎแต่ถ้าอยากรักษาสิวต้องอยู่ที่ลิงผายลม สิวหายใสปิ๊ง ใช้จริง ยืนยัน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ The New Wave นะครับ วันนี้ข่าวสารฮือฮากันทั้งโซเชียลมีเดียเลยนะครับ เมื่อเน็ตไอดอลผู้โด่งดังจากครีมกำจัดสิว จนกลายเป็นขวัญใจวัยรุ่น วัยทีน และเป็นเจ้าพ่อรีวิวสินค้า สร้างรายได้มหาศาลมากมายครับ วันนี้ครับไอ้ยักษ์ใหญ่นะครับ ผู้ผลิตละครระดับประเทศนะครับ จับเซ็นสัญญาเป็นดาราในสังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องโอมเน็ตไอดอลของเรานั่นเองนะครับ ส่วนจะแสดงในบทบาทไหนคงจะถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ The New Wave ของเราจะนำเสนอข่าวสารนี้เกาะติดแบบ Exclusive แน่นอนครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับที่ The New Wave นะครับ
หวัดดี เบล จอย
นึกว่าเป็นคนดัง แล้วไม่รู้จักกันซะอีก
พูดอะไรแบบนั้นเบล ไม่เป็นเบลล่าเริงเหมือนก่อนเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไร เราช่วยอะไรได้เหรอป้าจอย
ที่บ้านเบลมีปัญหานิดหน่อยอะ เลยค้างท่าลงทะเบียนอยู่ เบลเหวี่ยงอย่าโกรธเลยนะ
จอย ไปบอกเขาทำไม ยุ่ง
โทษว่ะแก ฉันเห็นใจแกว่ะ ถ้าฉันมีตังค์ฉันออกให้แล้วอะ
เท่าไหร่อ่ะ เราโอนให้
บ้าเปล่า เงินตั้งเยอะ
อ๋อ ค่าลงทะเบียน เราโอนให้แล้วนะ
ฮะ นายโอนค่าลงทะเบียนให้เบลเหรอ
นายทำอะไร เงินไม่ใช่น้อยๆนะ แม่นายจะว่านายได้นะ
โอม นายทำอะไร คิดดีแล้วเหรอ
เงินเรา และมันก็ไม่ได้มาก ขอได้ปะ อย่ายุ่ง
ก็เพราะความยุ่งของพวกเราไม่ใช่หรอ นายถึงได้เป็นเน็ตไอดอล มีชื่อเสียง มีเงินมาจ่ายแบบนี้
เดี๋ยว นี่เงินใคร เจ้าของเงินเขายังไม่ว่าอะไรเลย <laughs> หรือว่าเธอหึงเบลเหรอออย
เออ ใช่ คงจะหึง ฉันก็ลืมคิด หึงเหรอ ถึงได้โกรธขนาดนี้ เล่นบาสเหงื่อเหม็นมาทั้งวัน ผู้ชายที่ไหนเขาจะสน
ฉันไม่ได้คิดอะไรบ้าๆเหมือนพวกเธอนะ
ไม่หึงแต่ห่วง เธอชอบเขาใช่ไหม อย่ามาปากแข็ง ใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วขอบอกนะ ถ้าพวกเธอโจมตีฉันในไลน์หรือแชร์อะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ ชมรมบาสไม่เอาพวกเธอไว้แน่
ออยเตือนนายด้วยความหวังดีนะโอม ฟังกันบ้าง พวกเราเป็นห่วง
เป็นห่วง หรือจะมาทวงบุญคุณโอม ฟิล นายไม่คิดเหรอ ถ้าโอมจับมือกับเบลที่เป็นดาวของวิทไลยอดวิวจะทะลุไปเท่าไหร่ ไม่ใช่กลุ่มกระจอกกระจอกแบบพวกนาย
ขอบคุณจอย
เราว่าความคิดของจอยอะเจ๋งนะ งานของนายอะเริ่มซ้ำแล้ว
ถึงเวลาเปลี่ยนทีมแล้วมั้งโอม เฮ้ย วันเนี้ยจ่ายเงินหรือยัง
ทำไมได้แค่นี้ฮะ
ผมเอาไปซื้อน้ำปั่นมาครับ
คราวหลังมาถามก่อนว่าพี่อนุญาตไหม
แจ็ค เงินน้อง น้องมีสิทธิ์ใช้ โอม จำได้ไหม พระคัมภีร์ก็สอนว่าอย่าหลงผิดเลย การคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีของเรา
ฟิล นายกลับไปก่อนเถอะ
นี่โอม นายไม่ต้องห่วงสำหรับเรื่องถ่ายทำ เราทำได้ พ่อเราซื้อกล้องตัวใหม่ให้ ยังเจ๋ง ส่วนบอสมันก็ตัดต่อเก่ง ทีมพวกเราอะทำได้อยู่แล้ว
โอม นายไม่ต้องห่วงหรอก เราจะช่วยกันทำให้นายดังกว่านี้อีก
ใช่ ป่ะฉลองเพื่อนใหม่ พ่อกับแม่เราไม่อยู่บ้าน ไปปาร์ตี้กันที่บ้านเรา ไปกัน
เฮ้
เป็นไงเหม่อคิดถึงแฟนเหรอ
บ้าใครแฟน
โอมไง
บ้าแล้วแกเพื่อนกัน
เฮ้ยล้อเล่นนะ เดี๋ยวนี้เพื่อนเรามันดังใหญ่แล้วนะกำลังจะเป็นดารา ความจริงกลุ่มของไทม์กับเบลก็เก่งจริงด้วย
ดังก็ดีแต่ตอนนี้เรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ขาดเรียนบ่อยความประพฤติก็
อ้อย ตกลงเธอเป็นเพื่อนหรือเป็นแม่โอมกันเนี่ยอย่าโกรธแซวนะ จริงเราก็เป็นห่วงโอมนะ ตอนนี้ออกเที่ยวกลางคืนด้วย
คบคนพาลพาลไปหาผิด
จริงพระคัมภีร์ก็สอนอย่าหลงผิดเลยการคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรแจ็ค
ผมไม่ใช่พวกพี่ พี่ไม่ช่วยผมหรอก
เกิดอะไรขึ้น ร้องไห้ทำไม ทำไมตาเขียว พวกนั้นใช่ไหม
วันนี้ ผมเอาตังค์ไปซื้อน้ำปั่นอีกอะ พี่ทามเลยชกผม แล้วเขายังให้ผมเอาไปซื้อบุหรี่ให้อีก เงินผมก็ไม่มีแล้ว ออกจากวิไลตอนเนี้ย ผมต้องถูกทำโทษแน่ๆเลย ผมกลัวพี่
ไม่ต้องกลัวมัน ถ้าขืนแจ็คทำตัว ยอมให้เขาทำร้ายแบบนี้ เขาจะทำร้ายแจ็คไม่หยุด เขาไม่มีสิทธิ์ทำร้ายแจ็ค
ใช่แจ็คต้องลุกขึ้นปกป้องสิทธิ์ของตัวเองไม่ยอมให้เขาบูลลี่ พี่จะพาแจ็คไปคุยกับฝ่ายปกครอง
เรื่องมันไม่ไปกันใหญ่เหรอพี่
ให้อาจารย์ปกครองปกป้องแจ็คไม่ให้พวกนั้นแกล้ง
แล้วน้องไปอยู่ชมรมบาส พี่ๆที่นั่นจะช่วยดูแล
เฮ้ย ไหนวะ ของที่ให้ไปซื้ออะ
อ้อ มีคนสอนแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ถูกพี่ต่อยมา แล้วไม่จำใช่ไหม ว่าไงพวกเรา คิดว่าไอ้พวกนี้จะช่วยแกได้เหรอไอ้แจ็ค เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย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 
เฮ้ย
แม่ผมบอกว่า อย่าใช้ความรุนแรง แต่ผมทนไม่ไหวแล้ว ต่อไปเนี่ยพวกพี่อย่ามายุ่งกับผม
เราจะพาแจ็คไปคุยกับอาจารย์ปกครอง แจ็คจะไม่เอาเรื่องนายแต่ให้อาจารย์รู้ไว้ ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับแจ็คอาจารย์จะได้รู้ว่าพวกนายเป็นคนทำ
โอม นายมีทั้งเงิน มีทั้งเพื่อน แล้วกำลังจะมีชื่อเสียง เมื่อก่อนนายเป็นไอสิว นายมีใคร พอนายเริ่มมีเงินมีชื่อเสียง ไอสิวที่เรากับฟิลรู้จักหายไป เป็นโอมคนใหม่ กินเหล้า สูบบุหรี่ เที่ยวกลางคืน เห็นน้องถูกทำร้ายแล้วยังหัวเราะได้ แล้วก็กำลังเป็นดารา โอม พระเจ้ารักนายนะ ทำอะไรนึกถึงพระเจ้าบ้าง
เฮ้ยไปหาบุหรี่สูบดีกว่าป่ะ
ใครจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องมายุ่งกับกู
ตอบมาสินี่มันอะไรฮะแอบไปคบกันตอนไหนฮะ
คบอะไร เบลพูดอะไรอ่ะโอมไม่เข้าใจ
นี่ไงมีคนส่งรูปมาแอบไปนั่งกินเหล้ากันแล้วไงเมากอดกันขึ้นห้องพัก อย่างนี้เองเหรอที่โกหกว่าแม่จะมานอนที่อพาร์ตเมนต์ โกหกทำไมแกโกหกทำไม
เบลกำลังเข้าใจผิด จอยบอกเบลสิไม่จริงไม่มีอะไร จอยบอกเบลสิ
บอกมาให้หมด บอกมาอีเมลขโมย อีเมียน้อย
แกนั่นแหละเมียน้อย แกรู้ไหม ฉันได้กับเขาตั้งแต่คืนแรกที่บ้านถามแล้ว แกนั่นแหละเมียน้อย ฉันอดทน เพราะโอบอกว่าจะเคลียร์ แล้วไง ฉันก็เป็นคนโง่ ที่เห็นเพื่อนสวีทกับแฟน แกไม่คิดเลยเหรอเบล
จอย ทำไมแกไม่บอกฉันฮะ ทำไม
โอมขอร้องฉัน
แต่โอมรักเบลนะ โอมรักเบล
จอย ฉันรักแกว่ะเพื่อน โอม แกเป็นผู้ชายที่เลวมาก ฉันเกลียดแก
จอย จอยทำแบบนี้ทำไมฮะ
แกยังจะกล้าถามฉันอีกเหรอ คนเห็นแก่ตัวอย่างแก ต้องเจอบทเรียนที่เจ็บแสบกว่านี้อีก
เบล เบล รอโอมด้วย เบล อยู่ไหนอะเบล เราขอโทษ เบล
เรียกหาเบลเหรอ เดี๋ยวฉันจะตามมาให้
กลัวเหรอ กลัวเหรอ
แกจะได้รับบทเรียนที่เจ็บแสบกว่านี้อีก
แกมันคนเห็นแก่ตัว แกมันคนเห็นแก่ตัว
มึงทำน้องกู
มึงทำเบล
มึงทำจอย
เบล
มึงทำเบล มึงทำเบล มึงทำเบล
มึงทำเบล
รีดหน้ามัน
อย่า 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 อย่าตีหน้าผม อย่า อย่า อย่ากรีดหน้าผม
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
อย่า
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย เธอต่อยเราทำไมอ่ะ
ถ้าเราไม่ต่อยหน้านาย นายคงละเมอวิ่งออกไปหน้าวิทยาลัยแล้ว
ฮะ ละเมอ
ใช่ นายละเมอร้องเสียงดังแล้ววิ่งออกมา นายต้องฝันร้ายแน่ๆ
ฝัน ฝันเหรอ
จำไม่ได้เหรอ นายถูกเบลกับจอยแล้วก็เพื่อนๆแซวอะ
เพราะนายอ่ะแอบชอบเบลไง
นายเสียใจมากวิ่งไปบนตึก
หยุดนะ อย่าคิดสั้น
ถ้าพวกนายเข้ามา ฉันจะโดดจริงๆด้วย
อะไรวะเรื่องแค่นี้จะฆ่าตัวตายเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้สิว
โอม
ไอ้สิว
โอม
ไอ้สิว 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 เราก็นึกว่านายจะโดดตึก
ที่แท้ นายเป็นโรคกลัวความสูงเลยเป็นลมสลบบนดาดฟ้า
เรากับฟิลแบกนายมาที่ห้องพยาบาล
แล้วไงต่อ
นายหลับไปแล้วจู่ๆก็ลุกขึ้นมาโวยวายอย่ากรีดหน้าผมอย่ากรีดหน้าผม
งั้นเหตุการณ์ทั้งหมด ฉันก็ฝันไปสิ ไม่มีรีวิวสินค้า ไม่มีพี่ชายจอย ไม่มีเลือดที่หน้าฉัน
มีแต่สิว
พวกนายรู้ไหม ในฝันนั้นสอนเราเยอะเลย เรานึกออกแล้ว อย่าหลงผิดเลย การคบคนชั่วย่อมทำลายนิสัยที่ดีของเรา
พระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อ33
เราต้องกล้าที่จะเลิกคบเพื่อนที่ไม่ดี ลุกเดินออกมาจากคนพวกนั้น
ก็ดีนะ เป็นไรมากเปล่า
ออย ชอบเราเหรอ
บ้า ไอ้สิว พูดอะไรอ่ะ บ้าเหรอ
ถึงเราเป็นสิว ออยก็ชอบเราใช่ไหม
บ้าใครบอกแก ไอ้บ้าสิว ฉันไม่พูดกับนายแล้ว บ้า
อ้าว หรือว่าแห้วอีกแล้วอ่ะ
แฮวเฮออะไรรีบตามไปดิ ไป